เชิญ คุณสมเกียรติครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับ สมเกียรติถนอมสิน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร จากเขตบางนาและเขตพระโขนงครับ วันนี้ผมจะขออภิปรายสนับสนุนการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญการ ศึกษาการจัดระเบียบสายไฟฟ้าและสายสื่อสารลงดินทั่วประเทศครับ ผมขอขอบคุณ เพื่อนสมาชิกที่ยื่นญัตตินี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่มีเรื่องนี้ แต่ก็มีความกังวลขึ้นมาครับ เพราะเรื่องนี้ผมเคยได้ยินมาเป็นสิบปีก่อนที่จะมาเป็นสสนี่ครับ ว่ามีแนวคิดว่าจะทำโครงการสายไฟสายสื่อสารลงดิน แต่ผ่านมาก็ยังไม่เห็นความคืบหน้า และพูดได้ว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่แย่ลงด้วยครับ ในส่วนของ ของภูมิทัศน์สายสื่อสารสายไฟฟ้าครับ ผมขอยกตัวอย่างเรื่องที่ เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครและเป็นข่าวขึ้นมาก็คือทางกรุงเทพมหานครเอง และสำนักงานกสทช. ก็เคยได้แถลงข่าวว่าจะทำให้กรุงเทพมหานครเป็นมหานครไร้สายภายในปีพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็อีกแค่ไม่กี่เดือนครับ แต่ผ่านมาเกือบสองปี ผมเข้าไปดูที่เว็บไซต์ กรุงเทพธนาคม ซึ่งเป็นบริษัทภายใต้สังกัดกรุงเทพมหานครรับผิดชอบโปรเจกต์นี้ มีความคืบหน้าเพียงแค่ เจ็ด กิโลเมตรกว่าเท่านั้นครับ จากในพื้นที่ถนน สี่ พื้นที่ที่ลงไปในเว็บไซต์ ก็คือพื้นที่ถนนวิทยุ ถนน รัชดาภิเษก ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ครับ มีความคืบหน้าเพียงแค่ถนนละ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรเท่านั้น ก็ไม่แน่ใจว่าที่ทำมาเพียงแค่บางส่วนบางส่วน มันจะมี ผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหนครับ อันนี้คือเรื่องหนึ่งที่ผมเป็นกังวลว่า เมื่อตั้งคณะกรรมาธิการแล้วเนี่ยจะใส่ใจและสานต่อให้มีความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนครับ ผมขอยกตัวอย่าง มีทั้งข่าวดี และข่าวไม่ดีในข่าวนี้ที่จะพูดถึงครับ เมื่อประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครับ ในโลกออนไลน์มีการแชร์กันและให้ข้อมูลว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเร็วเน็ตบ้าน หรือเรียกว่า fixed broadband สูงเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับ ก็ตามมาด้วยประเทศสิงคโปร์ ฮ่องกง โรมาเนีย และสวิตเซอร์แลนด์เป็นอันดับ สองถึงห้า ครับ ถือว่าเป็นความน่าชื่นชมครับ ที่อินเทอร์เน็ตของเราสูงติดอันดับหนึ่งของโลก แต่ว่ามันก็แลกมากับสายสื่อสารที่รกรุงรัง หน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงตรงนี้ครับ ก็หนีไม่พ้นกับสำนักงานกสทช.ที่จะต้องกำกับดูแลโอเปอเรเตอร์ ให้ดูแลติดตั้ง อย่างเป็นระเบียบและไม่ให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นครับ อีกหน่วยงานหนึ่งก็คือ ถ้าในนับในกรุงเทพก็คือ การไฟฟ้านครหลวงที่เป็นเจ้าของสายไฟสายสายไฟต้นนั้น จริงๆแล้วตามปกติเนี่ยโอเปอเรเตอร์ที่ให้บริการอินเทอร์เน็ตถ้าจะติดตั้งบนสาย ไฟฟ้าเนี่ยจะต้องขออนุญาต ไปทางการไฟฟ้านครหลวงและสำนักงานกสทช.แต่ท่านก็จะเห็นว่าถ้าไปเดินตามห้างผู้ที่ให้บริการเนี่ยมักจะบอกว่า ตัดสินใจรับบริการติดตั้งภายในวันนี้เนี่ยวันพรุ่งนี้จะไปติดตั้งให้ที่บ้านได้เลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาไปขออนุญาตกันอยู่ในขั้นตอนไหนเพียงแค่เวลาไม่ถึงหนึ่งวันนะครับ อันนี้ก็ ฝากให้กำชับดูแลเป็นพิเศษด้วยอีกข่าวหนึ่งครับเป็นข่าวที่เกิดการสูญเสียเกี่ยวกับญัตติที่เราพูดถึงก็คือเหตุการณ์อุบัติเหตุถนนลำลูกกาคลองสี่จังหวัดปทุมธานีที่มีผู้ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เกี่ยวสายไฟฟ้าล้มลงนะครับ แล้วก็เป็นที่น่าเสียใจว่ารถกระบะที่ขับตามมาเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะหลบได้ทันทำให้เสียชีวิตก็ผมขอแสดงความเสียใจด้วยคือเรื่องนี้เรื่องสายไฟฟ้าลงดินนอกจากเรื่องของภูมิทัศน์เนี่ย มันก็อาจจะพอที่จะ ชะลอหรือว่าอาจจะเกี่ยวกับงบประมาณที่สิ้นเปลืองไปได้เพียงแต่ว่าในเรื่องของความสูญเสียในร่างกายแล้ว และชีวิตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากครับทำให้ญัตตินี้มีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องใส่ใจและดูแลเป็นพิเศษครับ นอกจากที่ผมกล่าวมาแล้วเนี่ยในคณะกรรมาธิการการสื่อสารโทรคมนาคมและดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่ผมอยู่แล้วเนี่ยก็เคยได้นำเอาวาระนี้เข้ามาพิจารณาเช่นกันครับ ผมก็ทราบถึงว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้านครหลวงกรุงเทพมหานครสำนักงานกสทช.เนี่ยเขาก็มีโครงการที่จะผลักดันดูแลตรงนี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่า ก็ ไม่ได้ทำกันอย่างต่อเนื่องและจริงจังครับ หน่วยงานการไฟฟ้าเองก็มีหน่วยงานที่ดูแลมากกว่าหนึ่งหน่วยงานตรงนี้ การกรุงเทพเองที่มาเข้ามาชี้แจงก็ไม่ใช่เป็นหน่วยงานที่ดูแลตรงทำให้การขับเคลื่อนหรือความคืบหน้าก็ ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตั้งใจไว้ครับ ทางการไฟฟ้าเองให้ข้อมูลว่า พื้นที่ลำดับแรกๆที่เขาจะเอาสายไฟฟ้าลงดินนั้นจะเป็นพื้นที่ที่มีช่องจราจรสี่เลนขึ้นไป ตรงนั้นน่าจะเป็นความ ดำเนินการที่ทำง่ายกับทางการไฟฟ้าครับเพียงแต่ว่าประโยชน์สูงสุดเนี่ยมันไม่ได้เกิดกับประชาชนและอันตรายก็ไม่ได้ลดลงครับเพราะว่าพื้นที่ที่มีปัญหาจริงๆเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างแคบอย่างชานเมืองในกรุงเทพครับมีถนนเพียงแค่สองเลนสวนกัน อุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นได้จากรถไฟฟ้าเอ้ยรถบรรทุกที่วิ่งสวนไปสวนมาหรือรถมอเตอร์ไซค์เองก็ตามถ้ามีสายระยงรางตามพื้นดินครับก็ผมเคยเสนอว่าควรจะคำนึงตรงนี้เป็นพิเศษด้วย ที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือสายไฟฟ้าที่เราเห็นอยู่นะครับมีด้วยกันเป็นสามส่วนคือสายไฟฟ้าแรงสูงสายไฟฟ้าแรงต่ำอยู่ด้านบนทั้งคู่ส่วนที่อยู่ต่ำสุดที่มีปัญหาสุดคือสายสื่อสารครับ สายสื่อสารที่เราเห็นกันมากมายเนี่ย ปัจจุบันที่มีใช้อยู่ก็เยอะแต่ปัจจุบันที่บริษัท ล้มเลิกกิจการหรือว่า สูญหายไปแล้วก็คือที่เราเคยเห็นอยู่เพจลิงก์เพจเจอร์นะครับจริงๆเขาจะต้องมีหน้าที่นำสายลงไปด้วยเพียงแต่ว่าเขายกเลิกกิจการแล้วตรงนี้ก็ควรจะต้องเป็นหน้าที่บทบาทของกสทช.ที่ จะทำยังไงก็ได้นะครับให้สายที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยออกไปจาก ในพื้นที่เสาไฟเสาไฟฟ้าที่เราเห็นอยู่ครับ ก็ผมก็ฝากถึงแล้วก็อยากให้ทางคณะกรรมาธิการวิสามัญที่จะแต่งตั้งขึ้นมาเนี่ยครับ ก็คงจะ รับภาระความรับผิดชอบศึกษาค่อนข้างสูงแต่ก็อยากให้กำลังใจให้สำเร็จไปด้วยดีนะครับ ขอบคุณครับ
เชิญท่าน